ล่างหรือบนซ้ายหรือไม่ซ้ายขวา
สาย สายนะ
<laughs>
อาคิ ชาลองกันเลย
เอ้ย
ไอ้เหี้ยทำไมป้อมปืนมันหันเร็วจังอ่ะมันมันโคตรมันโคตรไม่สมเหตุสมผลเลย realistic หันยังช้าทำไมอาเขตไม่มา เหมือนเหมือนเนี่ยเลยเหมือนเหมือนเคยเคยดูว่าไอ้เกิร์ลเกิร์ลเกิร์ลอูนพันเซอร์แบบนั้นอ่ะโคตรโคตรปลอมแบบนั้นอ่ะแบบนั้นอ่ะไอ้เหี้ย อันนี้มันเด็กเหี้ยนั่นอ่ะ ทำไมมันเร็วจังวะ มันเร็วแบบไม่สมจริงสุดๆ
กูไม่ช้าหายเลยก็แปลกใจ
เฮ้ยมันหนักมันหนัก ชิบหายต้นชนต้นไม้
ไอ้เหี้ยตอบ ก็ ได้เชี่ยนี่ไปเยอะ ไม่หันได้ แปดสิบองศา ห้าองศา เออประมาณนั้น
อะไรวะหกร้อย
เฮ้ยเหี้ยแล้วอะ เฮ้ยเหี้ยตกใจ
ไอสัตว์กูไม่ชินอาเขตเลย
เฮ้ยมึงบังกูมึงบังกูไอ้เขียว
อ่ะหลบหลบ ตายเฮีย
เอามาตาหาไอ้เหี้ยตาหาไม่ได้ละ
เสียงรัสเซียกลิ่นนั่นไง ทีสามสี่ สไปแค่ โคตรอนิเมะเลยเหี้ยโคตรโคตรอนิเมะเลย พันเซอร์
อันเซอร์
ไฟ ชิบหาย อะไรอะไร
เฮ้ยไม่จริง ไม่จริงคือมันหันไม่ได้
มาแล้วตายแน่มึงไม่รอดแน่มึงไม่รอดแน่มึงไม่รอดแน่ มาแล้วกูมาแล้วกูมาแล้วสัตว์เดี๋ยวอาร์เทอรี่ช่วยกูมาแล้วกูมาแล้ว ไอ้คันนั้นนี่หว่าเดี๋ยวกูจัดการดิเพื่อนดิฟดิฟใส่มาเลยเดี๋ยวกูดิฟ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 ใส่มาเลยดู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  ดูไว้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 รอรอดูมันตายเลยเพื่อนโอ้กูมาแล้วกูมาแล้ว ตุ้ม
ไอ้เหี้ย มันได้ยังไงอะ
เอ้า ไฟโอ้เชิด ไปแพนเซอร์
ผีเด้งไอ้เหี้ยเต่าไอ้สัตว์
ปัน ไม่โดนไอ้โดนนี่อ่ะนึง ตีตะขาบพังคันนั้น เอฟ สอง แพนเซอร์ เอฟ สอง ตีตะขาบพัง มันโหลดอย่างนั้นเลย เออเร็วๆโอ้โดนล้อตี เอ้ยมันจะโผล่แล้วมันจะโผล่แล้ว
โอ้ยยัดแม่
เอ้า
ไอ้คิวเอสดีใครฆ่าใครฆ่าเต่าวะไอ้เหี้ย
ซีเคลียร์ ไม่รู้ไอ้แพนเซอร์อีกคันนึง โอ้ อี
อีพวกรถหนังไอ้สัส
เล็ก
ไอ้เหี้ยพวกรถหนังไอ้สัส
ไฟอ่ะ ไม่โดนเหี้ยเลย เดี๋ยวจัดเดี๋ยวเดี๋ยวกูทำได้มากสุดน่าจะตีนะข่าวแป๊บนึงโหลดอย่างนานเลยสัส
ไอ้เหี้ยทำไมข้างหน้ากูระเบิด
ไฟอ่ะ ไม่เข้าไอ้เหี้ย
โอ้ยเหี้ยเผยชนเหล็กไอ้สัตว์เครื่องดับ เครื่องกูดำเลยสัตว์
มองไม่เห็นนะเหี้ยเฮ้ยกูเห็นแล้ว โดนล้าที่ตูดเอ้ย
ตายห่า
ตาย เฮ้ยมันล่มกันไป
เอ้ยเหี้ย อะไรรถไฟ อีแทงเดสทรอยเยอร์
โอ้ยช่วยหน่อย
อ๋อเห็นละ
ซันวันลูก สวย มีคนอยู่เอปะ
มี
ข้างไหนอะหาไม่เจอ เอ้ยกูเห็นแล้วกูเห็นแล้วกูเห็นแล้ว
อยู่หลังมึงอะ
โห กี่คันวะน่ะ
สามล้านคัน artillery แม่งเลย artillery
เนี่ยตรงเนี้ยหลังหลังเต่าไอ้เนี่ย
ด้านหลังเต่า
ตาย มีมีมีโผล่มาแล้วโผล่แล้ว
ไอ้เชี่ยไปโดน
มันมันซิ่ง
มันซิ่งมันซิ่งโหด
ไปทางซ้ายแล้วอ่ะเห็นไหมหายไปไหนวะน่ากลัวชิบหายเลย
กูเหมือนจะโดนเย็ดตูดเลยไอ้เหี้ย
เฮ้ยกูเห็นแล้วกูแล้ว ยิงมันตีสามสี่ ตายแล้วไอ้
คือเฉง
ยังไม่ตายอีกเหรอพวกมึงฆ่ามันกันยังไงเนี่ยไอ้เหี้ย
artillery ลง
เฮ้ยไม่โดน
เฮ้ยเหี้ย
อย่ายิงกู มาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยตรงขวา
บอม ตาย
กูกู mark ให้อะมีหลังตรงนี้หนึ่งอัน
กูมีลูกเดียวแล้วกูโดนเครื่องบินศัตรูไล่
โอ้
มึงล้อกูเล่นแน่ๆไอเกมพี่อะ
เอาไว้
ตายเว้ย เมื่อเมื่อกี้กูยิงแล้วแม่งกูกูเลงตรงแล้วนะปืนแม่งดีดขึ้นอากาศ ซ้าย ขวาหรือซ้ายวะเฮียผมแยกไม่ออก ชื่อสามสี่สัส ไม่เห็นกูด้วยเฮียตาบอด What the fuck เยลโลรัสเซียเมนบาย
เยอรมันนะเอาไม่ใช่ไม่ใช่
as fuck ไอ้เหี้ย ตายเหี้ย <laughs> กูบอกแล้วเออย่างมันน่ะ โอ้ โอเค โอเค คนเดียวมันสี่คันนะพี่ บอมเอา ตูม
นี่ก็
Landing แล้ว Smooth Operator เลยเฮีย วะแม่งหนีไปแล้วใช่ไหม เอส พี เอ สด No no no
เฮียเหมือนคนกำลังโดนสอย
มาเบื่อกว่าแล้วตีเดียวพอเลย
<laughs>
You fuck up mate. See you in hell bitch. โอ้โหไม่
ไอ้อะ ระเบิด ไอ้
เฮ้ยไปยึดซีได้มันไม่อยู่ซีมันไกลซีเฮ้ยระวังระวังไปหน้ามึงเลย มึงโจมตีอยู่ อ้าว ลาก่อนเบ้
อิว
ไฟอ่ะ เอ้ยมันเร็วเกิน เอาไปหายเอ้ย ไฟอ่ะโอ้ยเหี้ย สัตว์
เออ
เล่น War Thunder ยังไงวะเฮีย เอ้ย บี ที เซเว่นอยู่ไหนวะกูหาไม่เจอเฮียน่ากลัวนะ เจ้าเราเสือ
เชี่ยเผื่อชนต้นไม้
ตาย
เจ๋
กูได้เสียง อันเอาคนน่าจะของเพื่อน เอ้ยแต่เสียงมันใกล้เกินหรือของเพื่อนวะเออของเพื่อน
ก็เพื่อนก็เพื่อนเพื่อนไปหามึงอะ
ป่ะไปบีกัน
ไอ้เขี้ยว
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเป๊ะเป๊ะเป๊ะ
อะไร
ในแมป
อ๋อเห็นละ เห็นละเห็นละ
ตายเหี้ย
เรียบเนี่ยแต่
เอาไหม
ไม่เอากลัว เป็นลีดอะ
โอ้ยสวยเพื่อน กูเกือบตายเหี้ย น่ากลัวมาก โอ้ยเครื่องบิน ระเบิด ลำเดียวกับมึงเลยเบ้ลำเดียวกับมึงเลย ลำเดียวกับมึงเลย
เปิดหวี
อ๋อตกไปเถอะ
เบอร์มังกรมังกรตกตกใส่กูไอ้เหี้ย
โอ้ย
โอ้เหี้ยอะไรวะ มึงอะไอ้เหี้ย
แพนิคเหรอ
เออตกใจหมด
อันไหนดีพี่
ยิ่งแต่เรียวยิ่งแต่ realistic อยู่
อะไร มันไม่ต้องมันไม่ต้องขนาดนั้นมันไม่ต้องขนาดนั้น เดี๋ยวไม่รู้ดิหนึ่งพันชั่วโมงจะบอกนายเองถ้านายเล่นมากพอ
เฮ้ย
โอ้โหเหี้ย ตาย ปีกทำห่าเลย
ไอ้เหี้ย อ่า คนเหล็ก กูไม่ตายละคนเหล็ก มึงคนคนเหล็ก
อะไรวะ
เหี้ยอะไรเนี่ย ระวังด้วยรถกูมีตา
ไหนวะ <laughs> ตาไม่เท่ากันเลย
เฮ้ยไอ้เหี้ยตาตีไม่เห็น
โอ้ ทำเหี้ยอะไรกันเนี่ย อ่ะฆ่ามันให้ก็ได้ มันจะยากขนาดนั้นแหละเหี้ยเฮ้ย เฮ้ยเชอร์แมนวะ เบรก ไฟอ่ะ อ๋อ non penetrate
โดนแน่
ไม่เห็นเลย โอมาสิวะ ไฟอ่ะ ไม่เฮ้ยโดนไม่โดนเชี่ย กูถอยได้ Fire! Fire! ชิบหายชิบหายชิบหายโอ้ยไม่โดนไอ้เหี้ย skill issue คนหนึ่งเบรก Fire โอ้โหไม่โดนไอ้เหี้ย skill issue ยังวะไม่ยิงไม่โดนสักกันเลย Fire ไม่ไม่โดนได้ไงวะเหี้ยไม่โดนไอ้เหี้ยมันกาก Fire สวย
อ่ะอ่ะ
เฮ้ยเอาด้วยไม่โดนไอ้เหี้ย
เอ้ยเหี้ยแล้ววะ
เอาด้วยตายเอ่อมีมีเพื่อนต้องการขอความช่วยเหลือ spam artillery ครับเดี๋ยวไปช่วยมันหน่อย cover จากระยะไกลนะเดี๋ยวกูเข้าไปช่วยเพื่อนกู flank ก่อน
กูจะชอบจริง
เร็วชิบหายโคตรเกิลวุ้นแมนเซอร์สัตว์ Fire อ๋อมันมีมันมี เอส พี เอ Fire shit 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 Fire ได้ไงวะไม่โดนนี่เหี้ยกาก Fire
ไอ้
โคตรโคตรอนิเมะไฟเลย
บีโดนเยอะตูด
เอ้าเอ้าเหี้ยบีมันเกิดที่อะไรขึ้นวะกูเห็นแล้ว บี ที ห้า ราม บี ที ห้ามันไม่รอดแน่เย้
ไอ้แอสซูด
อ่ะอ่ะอ่ะยกโชค
ไม่ใช่คิวเอส
Steady fire
ไอ้อะ
ชิลาชิไซเลยเหี้ยเฮ้ยคริสเตียนเห็นกูเหี้ย
เฮ้ย
Fire Critical ไอ้เหี้ย Fire Fire เข้าวะไอ้เหี้ย Fire ไม่โดนนี่ Fire ไม่เหี้ยเชอร์ชิลแม่งยิงไงวะโอ้ยมันยิงสวนมาแล้วโอ้ยโดนล้อมไอ้เหี้ยช่วยด้วย
กูอยากช่วยอะกูยังโดนไม่รอดเลย
ไปตาย
คือเหี้ย
ตายหนึ่งไอ้โคตร one man army อะสัส
โดนยิง โอ้ยเหี้ยยิงปืนกูแตก
ไปอ่ะไม่โดนไอ้เหี้ย
มึงโดนชี้
ไฟเออไอ้เหี้ยไม่โดนเอ้ยโดนนี่ว่าปากกระบอกปืนพังเลยเว้ย โดนแน่โดนกูแน่เข้ามาดิวะเข้ามาดิวะ เข้ามาดิวะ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 เข้ามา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  มาแล้วกูมาแล้วกูมาแล้วมึงไม่รอดแน่มึงไม่รอดแน่มึงไม่รอดแน่
ไอ้เหี้ยระเบิดระเบิดกลางอากาศเลย
มึงไม่รอดแน่ไอ้เหี้ย เฮ้ย โคตรทรมานอ่ะยิงปืนแล้วก็ยิงตีตะข่าวขยับไม่ได้
ไอ้เหี้ย
อันนี้มันอยู่นะ reload แล้วกระสุนแม่งเสียไปอย่างเยอะเลย เฮ้ย
อุ้ยเหี้ยระเบิด
ไฟเออ
โอ้โห ระเบิดลงหน้ากูสามลูก ไม่ตายนะนี่ไม่ใช่ realistic
ไฟเออ หาที่แอบก่อนกูจะเป็น bomber โอ้ย C เต็มอ่ะเว้ย B กับ A A เคลียร์ B ก็เคลียร์ B มีคันหนึ่ง ระเบิดสองลูกว่ะ เล็ง light tank ดีกว่า
จะปั้นโซ่
Eat this bitch เอาระเบิดแม่ง cooldown อย่างนานหรือสัตว์ <laughs> กูลืมเลย ดูอะไรวะกูจัดการด้วยตัวเองก็ได้เฮีย
I do it myself.
เบรอ ข้างหน้ามึงหน้ามึงโคตรเขียวไม่มีใครเลยมีโคเมตคันเดียวอะตรงตรงนั้นอะอยู่เออตรงนั้นอะ
ก็เพื่อนกูคนจะเห็นก่อนละ ลดระดับฟันเซอร์โฟ
อ้อม ไปอ่ะ ไปอ่ะ รู้จักแอคเกซีเปล่าไอ้หนุ่ม อ่าหันสโฟย หันสโฟย ไปอ่ะ ไปอ่ะ
ล้อแตก คือหลบหลังเต่าก็หลบหลังเต่า
ไปอ่ะ โอ้โหไม่ ซีสได้โปรดรัสเซียไม่ไม่ไม่ เครื่องบินญี่ปุ่นไอ้สัส bomber ญี่ปุ่นนี่ Driving faster and faster and faster เร็วกว่า ไม่รอดแน่ไม่รอดแน่ไม่รอดแน่กูจะกูจะแก้แค้นกูจะแก้แค้นกูเจอแล้ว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 ไปแล้วบอบอ เฮ้ย เอส พี จี เอ้ย รอแป๊บ กูหมุนมาแล้วกูวนเครื่องมาแล้วอ๋อโดนแน่โดนแน่ไอ้พวกไม่มีหลังคา
รีบไปแล้ว
นี่นี่นี่กูกูเอาไอ้โฮยิงด้วยเอาไอ้โฮยิงด้วย จริงดิวะโอ้ยิงไม่ได้เออโคตรกากเอ้ยโทษ Holy shit
มันมันยึดได้แต่เอวะ
เพราะกูไปเอเว้ย
เอากูก็ไปเอไอ้เหี้ยเมื่อกี้
กูเก่ง
ทุกคนไปเอ
Go away Go away อ้าว shit โคตรน่ากลัวเลยเหี้ยโคตรน่ากลัวเลยสัส Surprise attack อ้าว นี่อยู่แก้แค้นเลยเหี้ยซิสเลย
โอ้ ชี่ โอ้ชี่โอ้ชี่ โอ้ชี่ โอ้ชี่ โอ้ชี่
โอ้ artillery ก็จบลงกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อยากให้ผมเล่นเกมอะไรคอมเมนต์ด้านล่างไว้ได้เลย ไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้าครับ บ๊ายบาย